ข่าวดี พรุ่งนี้มีเงินเข้า รัฐโอนเงินให้อีกคนละ เจ็ดพัน บาท เงินอะไร และใครมีสิทธิ์ได้รับบ้าง ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็จะทำการโอนเงินให้อีกคนละ เจ็ดพัน บาทนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะจะเป็นเงินอะไร และก็ใครจะมีสิทธิ์ได้รับบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ นางสาวกุลยาตันติเตมิตร ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับการขยายระยะเวลาการเปิดรับลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะในครั้งที่สามนะคะ ตามนโยบายของนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีกระทรวงการคลังสำหรับประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง หรือว่าเป็นผู้สูงอายุ ผู้พิการ ทุพพลภาพ เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ที่ไม่สามารถเดินทางออกจากที่พักอาศัยได้ และก็จำเป็นที่จะต้องได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยรับลงทะเบียนเราชนะเคลื่อนที่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ถึงวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ประชาชนที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการในช่วงระยะเวลาดังกล่าว ก็คือลงทะเบียนระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ถึงวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ก็จะทราบผลการคัดกรองคุณสมบัติได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะคะ โดยผู้ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติ ก็จะได้รับการโอนวงเงินสิทธิ์จำนวนคนละ เจ็ดพัน บาท และก็สามารถใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบอเนกประสงค์ หรือว่าแบบสมาร์ทการ์ด ได้ที่ผู้ประกอบการร้านค้า หรือผู้ที่ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการ ได้ตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สรุปนะคะ ผู้ที่ลงทะเบียนโครงการเราชนะนะคะ ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง ทุพพลภาพหรือว่าผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ เป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มพิเศษนะคะ ที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ถึงวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จะสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน เป็นต้นไปนะคะ ถ้าตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแล้วนะคะ ในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ทางรัฐบาลนะคะ ก็จะโอนเงินให้คนละ เจ็ดพัน บาทนะคะ ซึ่งก็เป็นเงินของโครงการเราชนะนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ